สวัสดีครับ ต้อนรับสู่channel ของผมจัดเต็มทุกข่าวฟุตบอลที่น่าสนใจแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้เราจะไปดูคอมเมนต์แฟนฟุตบอลหลังจากที่ไทยโชว์ฟอร์มสุดแกร่ง โดยในเกมนี้ทีมชาติไทยออกนำไปก่อนจากธีรศักดิ์ เผยพิมาย และได้ประตูตีเสมอจากโจนาธาน เข็มดีโขกเข้าไปในนาทีสุดท้าย และเสมอซาอุดีอาระเบียไปแบบสุดมัน 2-2 เรามาดูความคิดเห็นของแฟนบอลชาวอาเซียนครับ ว่ามีความคิดเห็นอย่างไรกับผลการแข่งขัน โดยท่านแรกได้กล่าวว่า นี่น่ะเหรอทีมที่ได้แชมป์เอเชีย U23 แฟนบอลท่านถัดมากล่าวว่า ทีมชาติไทยพลังไม่ธรรมดาเลย ทางด้านความคิดเห็นของแฟนบอลชาวจีน ได้แสดงความคิดเห็นว่าเสมอกับแชมป์เอเชีย U23 ได้ลุยต่อไปนะ เจ๋งมากทีมชาติไทย ท่านต่อมาก็ได้บอกว่าชุดใหญ่ซาอุดีอาระเบียชนะอาร์เจนตินาในศึกฟุตบอลโลก แต่ชุดเล็กเสมอกับไทย อะไรก็เกิดขึ้นได้นี่แหละฟุตบอล และถัดมาจะเป็นความคิดเห็นของแฟนบอลชาว vietnam โดยได้แสดงความคิดเห็นว่า ครึ่งแรกไทยเล่นได้ดีมาก ต่อบอลอย่างไหลลื่นเลยนะ ส่วนท่านถัดมาได้แสดงความคิดเห็นว่า ไทยเล่นดีจัดเลย อย่างฟิต ร่างกายไม่เสียเปรียบคู่แข่ง และยังมีความคิดเห็นจากแฟนบอลท่านอื่นๆอีก ว่าไทยน่าจะสมควรที่จะชนะ โดยท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นว่าไทยน่าจะชนะซาอุล้ำหน้าชัดๆ และท่านต่อมาได้กล่าวเสริมท่านแรกว่าซาอุล้ำหน้าลูก 2-1 เซ็งแทนทีมไทยจริงๆ ส่วนแฟนบอลที่ไม่เห็นด้วยก็ยังมีอยู่นะครับ โดยท่านนี้ได้กล่าวว่าเอเชียอาคเนย์ก็ยังเป็นรองอาหรับ ถ้าพวกเขาชนะก็คงแค่โชคดี ส่วนแฟนบอลอีกท่านก็ได้กล่าวสนับสนุนท่านนี้ว่าทีมไทยก็ได้แค่ในอาเซียนแหละ เป็นไงบ้างล่ะครับ ความคิดเห็นของแฟนบอลชาวอาเซียน มีทั้งที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยปนกัน เพื่อนๆ มีความคิดเห็นเป็นอย่างไร ว่าไทยเล่นดีหรือเปล่า หรือแค่ดวงดี สามารถแสดงความคิดเห็นที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยครับ